สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้ก็มารายการแกะกล่องพระเครื่องนะครับวันนี้ก็มีพระหลากหลายที่ลูกค้าส่งมาหลายจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีพระอะไรบ้างครับและจะได้เช่าหรือไม่ได้เช่าไปชมกันเลยครับนะครับหลวงพ่อผาดอย่างนี้องค์หนึ่งสวยๆ2-3 พันนะครับนี่จะเป็นฮุกชุดพระยังไม่นิยมนะครับอันนี้เดี๋ยวส่งคืนให้นะครับเหรียญ8รอบบุตรทิมอย่างนี้ไม่แท้นะครับเหรียญบวมไปนะครับ เป็นชุดโอ้พระย่อยนะครับนะนี่ก็จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับปู่ทิมเสกนี้หลักร้อยนะครับนะพ่อแดงนะครับรุ่นพระป่าปี16นี้ก็หลักพันนะครับนะเหรียญกลมเล็กอุดโต๊ะ 3-5,000 บาทนะครับเหรียญพระเตนี่จะเป็นหลังพระลีลานะครับสวยๆหมื่นกว่าบาทเนื้อเงินนะถ้าเป็นทองแดงก็หลักพันหลายๆพันได้อยู่25 ศตวรรษนะครับนะ หางหงนะครับหางจะเป็นหงนะครับนะหางจะมีขีดตรงนี้เห็นไหมครับ ขีดขึ้นมาอย่างนี้สวยๆก็พันหลักพันนะ ตัวแดงอันนี้ไม่แท้นะครับนะอ่ะ อันนี้ เหรียญครูบาอินโตก็หลักพันต้นๆนะนี่ก็ให้พี่ชายนะครับไปเช่าที่เชียงใหม่มานะครับอันนี้เขาเรียกว่าปิดตากนกข้างนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับนะอย่างนี้สวยๆหลักหมื่นนะครับแต่เหรียญทรงระฆังอุ้มบาทนะครับนะนี่ก็ หลักพันนะครับเงินหลายๆพันนะครับกิ่งวัดประสาทนะครับนะ ปี06หน้าฝรั่งนะครับแบบนี้สวยๆอันหนึ่งก็หลายๆพันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนนะครับนะ ครับกิ่งก้นอุแบบนี้บางคนไม่รู้ที่นะครับอย่างนี้ก็หลายๆพันนะครับนะเป็นเหรียญแตงโมพ่อเกษมครับบล็อกต่อขีดนะครับอย่างนี้สวยๆก็พันกว่าบาทนะครับนะอินโดจีนนะครับ2485นี่เป็นพิมพ์ต่อบัวขีดต่อโค้ดนะครับนะสวยๆครับนะครับนะนี่ก็เป็นพระคงนะครับองค์หนึ่งก็หลายๆพันถึงหมื่นนะนี่เหรียญพ่อแดงนะครับสึกๆอย่างนี้สวยๆก็ยังหลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับนะ พ่อเกษมนะครับนะ เหรียญบาทน้ำมนต์เงินนี่ก็พันบวกลบนะครับนะพ่อพานะครับหลวงพ่อเกษมนะครับเนื้อเงิน นะครับนะสวยๆก็ 20,000 กว่านะครับนะ
อยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ